Bye.
ดีเจอ้อมค่ะ playlist ของเราเรียกได้ว่าชั่วโมงที่แล้วก็ปล่อยของกันไปนิดๆคุณผู้ฟัง ก็มีบ้างนะคะ ซึ่งทำให้คนส่งมาว่า โอ้ เปิดเพลงอะไรกันเนี่ย รู้สึกอยากใส่เสื้อลายดอกกันเลยทีเดียว เออสงกรานต์มันผูกติดกับเสื้อลายดอกปะ เกี่ยวไหมอ่านคุณผู้ฟัง จะรู้สึกว่าอยากแต่งตัวสดใสใช่ไหมคะ แล้วสดใสมันก็คือลายดอกถูกป่ะมันก็อาจจะเป็นอะไรที่หาง่าย จะเป็นดอกไม้หรือจะเป็นลายนู่นนี่ก็ได้ และช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงกางเกงช้างป่ะ สงกรานต์กับกางเกงช้าง กางเกงสารพัดนู่นนี่นั่น แต่ก็ต้องระวังเนื้อที่บางนะ ข้อดีของเนื้อบางคือมันแห้งง่าย ถ้ามันจะเปียก แต่ข้อเสียคือมันก็จะโป๊เหมือนกันนะ ถ้าไม่รัดกุม เพราะฉะนั้นก็ดูแลตัวเองดีๆ และเขาบอกแล้วว่า ร้อนนี้ฝนละมั้ง เพราะว่าเห็นว่าฝนอาจจะตกเกือบทุกวัน ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ แต่มีคนเตือนนะว่า คุณอ้อมคะถ้าจะไป อาร์ ซี เอ ระวังเปียก ฮะ เริ่มแล้วเหรอ ทีแรกก็ถามว่าฝนตกเหรอ <laughs> อารมณ์คนซื่ออะเนาะ พอบอกว่าระวังเปียกฝนตกเหรอ อ๋อเปล่าเขาสาดน้ำกันแล้ว ถามจริง เขาสาดตั้งแต่วันที่สิบเลยเหรอ เริ่มเร็วเหรอ เฮ้ยสิบเอ็ดแล้วนี่วันนี้เหรอเนาะ เขาเริ่มแล้วใช่ไหม เพราะพรุ่งนี้หลายที่เป็นวันหยุดเหรอ เพราะฉะนั้นอย่าลืมนะคะ เรายังคงออกตัวกันอยู่ ถ้าอีกฝ่ายไม่เต็มใจ ไม่ได้ไปในแถบที่แบบ เออลานหน้าพาร์คพารากอน หรือเซ็นทรัลเวิลด์ หรือว่าไอ้ที่เขาเปิดให้เล่นเนี่ย ถ้าเขาไม่ได้เฉียดและเราไปสาดเขา เรามีสิทธิ์ถ้าเขาเอาผิดได้ และถ้าเราทำของเขาเสียหาย เขาก็จะปรับได้เหมือนกันนะ มันไม่ได้จับอะแต่ถ้าเขาเอาเรื่องอะคุณผู้ฟัง และอย่าไปกากันบอกว่า สงกรานต์ฉันจะเล่นยังไงก็ได้ สงกรานต์ฉันจะสาดยังไงก็ได้ ไม่ได้เด้อ เตือนไว้ก่อน หลายครั้งเราก็จะงง เอ๊ะ เขาไม่รู้เหรอ บางคนก็ไม่รู้จริงๆนะคะว่ามันไม่ได้สามารถสาดได้กับทุกคน เพราะความเคยชินว่าไม่เห็นเป็นไรเลย ไม่เห็นเป็นไร เป็น แค่เราเจอคนที่เขายังไม่เอาเรื่อง เมื่อไหร่ที่เราเจอคนที่เขาเอาเรื่องอ่ะ คุณผู้ฟัง แต่ถ้าเขาถูกด้วยนะ แต่สมัยเนี้ย หลายครั้งคนที่ชอบเอาเรื่องกลายเป็นคนผิด <laughs> โดยเฉพาะบนท้องถนน คนผิดจะชอบเอาเรื่องคนถูก ข่มไว้ก่อน เห็นหลายดอกแล้ว เพราะฉะนั้นยังคงย้ำเรื่องของเมาไม่ขับ เราอย่าไปปะทะกับคนเมาเลยค่ะ คุณผู้ฟัง เนี่ย นั่งดูข่าวไปนั่นไปนี่ มันก็มีแต่ข่าวโหดๆนะ เออบางทีมันก็ไม่เข้าใจ ในทีวีตอนนี้มีแต่ข่าวโหดเหมือนกันนะ เบาสุดตอนนี้เป็นเรื่องแคดเมียม ซึ่งมันไม่เบาเลย คือตัวน้ำหนักแคดเมียมเนี่ยก็ไม่เบา และสารพิษที่มันเกิดขึ้น หรือผลถ้ามันเกิดขึ้นในการที่มันควบคุมอะไรไม่ได้ แคดเมียมนี่ไม่เบาเลยนะคุณผู้ฟัง อันนั้นก็เรื่องหนึ่ง หรือตอนนี้เรื่องที่ฮือฮาดูจะเป็นเรื่องที่แบบแทบจะทุกวงสนทนาเนี่ย คือเรื่องของพระที่เป็นอายุน้อยกว่า เป็นลูกบุญธรรมของคุณผู้หญิงหนึ่งคน ที่โด่งดังอยู่ช่วงนี้ข่าวอะที่ว่าเออเจอพระกับผู้หญิงหนึ่งคน ซึ่งเขาก็ออกมาไม่ใช่ไม่ได้ถึงกับออกแต่ให้ข้อปฏิเสธมาว่า เหตุใดจึงเห็นภาพแบบนั้นในไวรัลที่ออกไป ก็ได้บอกแล้วว่ามันมีเหตุหลายอย่างที่ทำให้เกิดภาพนั้นเป็นความเข้าใจที่ผิด ก็ นั่นแหละค่ะ ความเข้าใจถูกจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวก็คงจะต้องฟังกันก่อนอ่ะอันเนี้ยนะตอนนี้เชื่อว่าตัดสินไปแล้วเกินครึ่ง แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคือคนที่เป็นนักบวชอะเนาะ ก็ต้องเฝ้าระวังตัวเองว่าอย่าให้ตัวเองไปอยู่ในสถานการณ์ที่มันหมิ่นเหม่ใช่ไหม พระเนี่ยต้องจำวัดเป็นหลักก่อน แต่ถ้าไม่ใช่ฤดูเข้าพรรษาอาจจะจำนอกวัดได้แต่ต้องอยู่ในขอบเขตอะเนาะ เออ ก็ไม่งั้นเดี๋ยวมันต่อให้ไม่มีอะไรเลยเนี่ยแต่ถ้าคนเข้าใจผิดแม้เพียงนิดเดียวมันก็ไม่งามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเราก็คงจะต้องติดตามข่าวนี้อย่าเพิ่งกลด่าคุณผู้ฟังและหลายครั้งมันก็ทำให้คนบางคนพูดว่า ศาสนามันเสื่อมศาสนามันเสื่อมศาสนาอยู่เฉยๆศาสนาไม่ได้เสื่อมแต่ใดๆที่มีคนเข้าไปเกี่ยวข้องและคนที่ไม่มั่นคง และบิดพลิ้วบิดเบือนบางอย่างมันอาจจะทำให้สิ่งนั้นไม่งามเป็นตัวเขาแต่ตัวศาสนาก็ยังไม่ได้เสื่อมนะคะตัวหลักธรรมมันไม่ได้เสื่อมถูกปะ แต่ที่เสื่อมนะคนแยกเป็นส่วนๆนะเนาะ วิจารณ์กันเป็นเรื่องๆไป แต่ว่าถ้าใดๆเรายังไม่เห็นทั้งหมดอย่าพึ่งเลยคุณผู้ฟังยั้งปากไว้ก่อนมีอีกหลายเรื่องให้คุณผู้ฟังได้ได้เพลิดเพลินนะตอนเนี้ยจะบ่นขิงบ่นข่าอะไรก็ได้เวลามีคนบอกว่าโอ๊ยตายแล้วอากาศกรุงเทพดีจังเลยอ่ะเล่นสงกรานต์สบาย ติดอันดับห้าดีกับผีอะไรล่ะลองใช้คำเนี้ยอันดับห้าของฝุ่นระดับโลกนะคะตอนนี้กรุงเทพเป็นตัวแทนประเทศไทยไปแล้ว อยู่อันดับห้าอันดับหนึ่งเป็นกาฐมาณฑุเนปาลอันดับสองเป็นปักกิ่งจีน อันดับสามเป็นอินเดียอันดับสี่เป็นเซเนกัลอันดับห้ากรุงเทพมหานคร happy
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ สนับสนุนโดย เลือกอาหารแมวคานิว่า หอม อร่อย โซเดียมต่ำไม่เค็ม ทำงานเหนื่อยจนอยากพัก ต้องเปิดโหมดพัก เปิดเลสแต็กนิกาโอ ครีมเปลี่ยนสีผม ไม่มีแอมโมเนีย กลิ่นไม่ฉุน Max Guard Plus อี วี ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต อี วี และสินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
เมื่อคืนนี้ก็มีเรื่องของครอบครัวนะคะอยู่หลายสายเลยทีเดียวนะคะเรียกได้ว่า ทุกบ้านนะเนาะพอมันเป็นครอบครัวที่ใหญ่มีมากกว่าหนึ่งคนมีเรามีพี่มีน้องหรือมีปู่ย่าตายายใดๆก็แล้วแต่แน่นอนค่ะลิ้นกับฟันกระทบกันเป็นของธรรมดาในแต่ละครอบครัว ถ้าเกิดวันหยุดนี้คุณไม่รู้จะทำอะไรนะคะ อีกหนึ่งสิ่งที่อยากให้คุณได้ฟังกัน ลองติดตามดูได้ค่ะคุณผู้ฟังสำหรับพุธที่ผ่านมา และอย่าลืมว่าพุธหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกับเทปสงกรานต์กันนะคะ เรามีอัปเดตนู่นนี่นั่นช่ำๆกันไปเลย ติดตามกันได้ทุกวันพุธค่ะสามทุ่มถึงห้าทุ่มแล้วก็วันไหนก็แล้วแต่ถ้าคุณรู้สึกอยากฟังพุธทอล์กคุณเลือกได้เลยในแอปของเรานะคะกับ เลือกอาหารแมวคานิว่าหอมอร่อยโซเดียมต่ำไม่เค็มทำงานเหนื่อยจนอยากพักต้องเปิดโหมดพักเปิดเลสแต็ก นิกาโอครีมเปลี่ยนสีผมไม่มีแอมโมเนียกลิ่นไม่ฉุน Max Card Plus อี วี ชาร์จความมั่นใจอีกขั้นให้ชีวิต อี วี สินเชื่อรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถเป็นเงิน
พุทโธพุทโธอย่าลืมโทรนะ
ขอบคุณสำหรับคนที่ถามไถ่มานะคะว่า เอ๊ะ ข้างหลังพี่เนี่ย อโศกเนี่ย มันฝุ่นหรือว่าฝนจะตกคะฮันแน่อ่านกล่าวสิอโศกตอนนี้ฝุ่นหรือฝนจะตก อ้อมเดาว่าทั้งคู่ คือเดาอะไรไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ฟังตอนนี้คือถ้ามองจากกระจกชั้นสามสิบแปดถ้าใครมีแอปลองเปิดเข้ามาดูสิคะ เชิญชวนค่ะเอาเลยเข้ามาดูเลย คือมันเป็นกระจกสองชั้นที่มันมีแบบเคลือบอะเนาะสีมันก็เลยดูยากนิดนึง แต่ คือวันนี้เขาก็บอกว่าฝนอาจจะตกอยู่แล้วเป็นทุน และกรุงเทพมันก็ร้อยห้าสิบกว่าและตอนที่ก่อนออกจากบ้านน่ะฝุ่นของแถววัฒนามันเป็นร้อยห้าสิบสองค่ะคุณผู้ฟัง เรียกได้ว่าเดาอะไรไม่ได้เลย ได้แต่ทำใจส่วนคนที่บอกว่าเพิ่งเปิดมานะคะ ขอเพลงของพีพีได้ไหมคะกำลังจะเก็บของเตรียมตัวจะเดินทางไปเที่ยวคืนนี้ได้ค่ะถ้าคุณผู้ฟังรอได้น่าจะเป็นเพลงแถวแถวสองหรือสามของล็อตนี้เลยนะคะส่วนคนที่บอกพระรามสองรถเริ่มเยอะแล้วค่ะอากาศร้อนเหมือนเดิมเรียกได้ว่าพระรามสองเขาบอกเลยว่าช่วงเทศกาลเนี่ยขอความร่วมมือรถบรรทุกวัสดุก่อสร้างรถบรรทุกขนาดสิบล้อขึ้นไปหยุดวิ่งบนพระรามสองตั้งแต่กมสิบห้าถึงห้าสิบสี่ ขอความร่วมมือไม่ได้แปลว่าจะร่วมได้นะจ๊ะ
E F M D J Playlist by.
ดีเจอ้อมค่ะ ดูแลตัวเองมากๆค่ะถ้าเกิดว่าคุณผู้ฟังจะเดินทางไปไหนติดแอปของเราไปด้วยนะคะ ใส่ถุงซิปให้มันกันน้ำถ้าจะไปเล่นแต่ถ้าเดินทางก็ติดพวกเราไปเที่ยวด้วยสวัสดีค่ะ
โรคภูมิแพ้กำเริบจนทนไม่ได้ หมอก็ขอให้หนีจากกรุงเทพไป พี่เลือกมาจังหวัดนี้เพราะเห็นว่าอากาศดีกว่าที่ใด
แน่ใจนะว่ามาเพื่อรักษาตัว ผู้ชายจากกรุงเทพดูน่ากลัวทุกคนสาวๆในจังหวัดนี้ซื่อๆตามไม่ทันพี่หรอกนะ ไม่ได้มาเพื่อลวงใครใช่ไหม
เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน
ถ้าพี่หายดีแล้วอย่าทิ้งน้องไป
ถึงพี่หายจะขออยู่ยาวให้ได้พี่รักในจังหวัดนี้รักษากายใจให้พี่ทั้งสองทาง
แล้วผู้หญิงที่กรุงเทพจะว่าไง
เธอเหล่านั้นจิตใจสู้น้องไม่ได้
เขาสวยกันจังพี่จ๋า
เพราะสัญญกรรมหลอกนะอย่าไปสนใจ ความงามจริงๆต้องออกจากข้างใน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ ถ้าไม่ได้มาหลอกน้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน เมืองหลวงควันและฝุ่นมากมายพิสูจน์ดมเข้าไปร่างกายก็เป็นภูมิแพ้ ผู้หญิงที่กรุงเทพก็อันตรายเพราะพวกเธอหลายใจหัวใจพี่เองก็แพ้ ตั้งแต่มาเจอเธอเท่านั้นฉันสุขใจเหลือเกินขอร้องให้เธออย่าเมินช่วยรักษาใจ
พี่จ๋าถ้าพูดจริงน้องก็คงรับได้ เธอไม่ได้มาหลอก น้องก็เต็มใจจะรักกัน
พี่ไม่ได้มาหลอกรักของเราจะคงอยู่แสนนาน